กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ผมมิสเตอร์ Anime Thailand ก็วันนี้จะมา อยู่กับผมนะก็จะวันนี้จะมาจัด 10 อันดับ วันนี้จะไม่ใช่ 10 อันดับแต่จะเป็น 30 อันดับนะครับมังงะ ไลท์โนเวลนะครับที่ขายดีในครึ่งปีแรกนะ 2016 นี้ครับผม เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับขออภัยนะฮะข้อมูลคร่าวๆนะครับ ข้อมูลการจัดอันดับหนังสือการ์ตูนนะนิยายขายดีในประเทศญี่ปุ่นนะครับช่วงครึ่งปีแรกนะครับ ในวันที่นี้นะ 25 พฤศจิกายนนะฮะ2015 ถึง 20 วันที่ 22 พฤษภาคมปี 2016 นะครับผม ก็ เนื่องจากนะครับต้นยอดในช่วงปลายเดือน 5 นะทำให้หลายๆเรื่องนะครับที่เพิ่งฉายในเดือน 4 นะครับ คือยอดมันลบมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับยังไม่ได้ถูกกระตุ้นยอด จากอนิเมะ มากนักนะครับน่าจะเป็นเหตุผลมากนะฮะ ช่วง เขาเลยเอาช่วงปลายปีนะมารวมเลยนะครับในปลายปี 2016 นี้นี่เองนะครับผม ผมจะเอาตั้งแต่1ถึง30เลยครับผมเพราะผมไม่อยากเอา30ถึง1นะครับเพราะ การ์ตูนที่ไอ้อนิเมะเรื่องต้นๆไอ้เรื่องท้ายๆนะผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เลยนะฮะ เอาเรื่องแรกกันดีกว่า เรื่องแรกนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรไม่ได้ทำลายสถิติซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับผม One Piece นะครับผมขายได้ 6,470,000 เล่มนะครับผม อันดับที่2นะครับ แบบหนึ่ง <laughs> อันดับที่2ห้องเรียนลอบสังหารนะครับผม ขายได้ 4,390,000 เล่มนะครับผมให้บอกเรื่องย่อไหม ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันคลิปมันยาวนะผมไม่อยากทำคลิปยาวนะผมเป็นคนที่ชอบสั้นๆนะครับผม ตามผมไม่สั้นนะผมยาวนะครับซอยเร็วๆด้วยนะไม่ใช่นะคนละเรื่องนะฮะ อันดับที่3นะครับผม ฝ่าพิภพไททันนะครับผม ขายได้ อยู่น้ำลายแป๊บ 4,370,000 เล่มนะครับผมก็ใกล้เคียงกับ ห้องเรียนลอบสังหารนะครับ อันดับที่4นะครับผม คู่ตบฟ้าประทานนะครับผมขายได้ 4,010,000 เล่มนะครับผมก็เยอะอยู่ อันดับที่5นะฮะ บัลลังก์จักรพรรดินะครับไม่รู้อ่านถูกหรืออ่านผิดนะครับผมไม่เก่งภาษาไทยเอ้ยภาษาไทย บัล ไม่เก่งภาษาไทย <coughs> ขออภัยครับผม เรื่องนี้ไม่เคยดูนะฮะ ก็ไปหาดูกันเองนะครับผม อันดับที่6นะเอ้ยอันดับที่5นะครับขายได้ 3,560,000 เล่มนะครับผมบัลลังก์จักรพรรดินะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ อันดับที่6นะครับผม ศึกตำนาน7อัศวินเรื่องนี้บอกว่ามันมากนะครับผมเป็น มันจริงๆนะครับผมคือได้ ไม่รู้ผมจำผิดหรือจำถูกมันน่าจะมีภาพต่อมั้งถ้าจำจากข่าวนะไม่รู้นะผม หรือเป็นคนละข่าวกันผมก็ไม่รู้นะ อันดับที่7นะครับวันพันแมนหรือเทวุฒ หมัดเดียวจอดนะครับผมขายได้2,500,000 เล่มนะครับกูลืมอีกแล้วนะครับผมศึกตำนาน7อัศวินนะครับขายได้2,700,000 เล่มนะครับผม อันดับที่8นะครับผม เรื่องนี้นะครับโหใครไม่ชอบนะครับแบบว่าตอนจบแบบว่าพระเอกไม่ได้กับนางเอกนะครับผมแนะนำว่าอย่าดูนะครับดราม่าแม่งโห ผมนี่น้ำตาร่วงเลยนะครับผมนะ อันดับที่8นะครับ รีไววันนะครับผมมันอ่านว่ารีไววันนะครับย้อนอดีตไขปริศนานะครับผมใครมันก็เรียกจังเลยวะ เรียกกูวะช่าง อันดับที่8ขายได้2 ล้านนะครับ2,330,000 เล่มนะครับผม อันเมื่อกี้อันดับที่8นะอันดับที่9นะครับผม ผีปอบโตเกียวเนี่ยโอ้ยผีปอบโตเกียวไม่รู้มันเป็นผีปอบหรืออะไรนะครับแต่ ในเรื่องมันจะพูดว่ากรูดนะครับผมกูดกรูนกูนกูนกูดก็ว่ากันไปนะครับผมขายได้2,170,000 เล่มนะครับผม อันดับที่10นะครับผม เรื่องนี้มันอ่านว่าอะไรนะ <laughs> แป๊บนึงอ่านว่าอะไรวะ เฮ้ยหายไอ มันอ่านว่าอะไรวะ คือผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน มันเป็นการ์ตูนใหม่นะฮะการ์ตูน ที่ออกได้มา 8-9 ตอนนะฮะอันดับที่10นะครับขายได้2,100,000 เล่มนะฮะ2,130,000 เล่มนะครับผมก็ดูรูปได้เลยนะครับดูรูปดูชื่อนะครับผมอ่านไม่ออกนะครับผม เรื่องนี้ต้องรู้จักนะครับ ก็ไปอันดับที่11นะครับผมอันดับที่11นะครับภารกิจล้างพันนรกนะครับผมเรื่องนี้ไม่เคยดูนะผมไม่เคยดูนะตัวผมไม่เคยดูนะครับแต่เคยผ่านตาบ้างแหละนะ1,900,000 เล่มนะครับผม อันดับที่12นะครับเรื่องนี้มันชื่อเหี้ยวะ อันดับที่12ชื่อ จิฮายะนะกรรักชีวิต พิชิตใจเธอนะครับผมขายได้1,880,000 เล่มนะครับผม ขออภัยครับอันดับที่13นะครับ ยอดนักปรุงโซมานะครับผมเย้ ขายได้1,760,000 เล่มนะขออภัยนะครับ 50,000 เล่มนะฮะ1,750,000 เล่มนะครับผม อันดับที่14นะฮะ1 ล้านเอ้ยชื่อเรื่องลืม <laughs> อันดับที่14นะครับ ยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะครับขายได้ 1,610,000 เล่มนะครับผม อันดับที่ 5 นะครับ มันอ่านว่าอะไรวะ อันดับที่ 15 นะ มันชื่อเรื่องนะมัน ผมไม่รู้ชื่อเรื่องนะแต่คือถ้าความหมายของชื่อนะมันเป็นสีส้มหรือต้นส้มนะก็ว่ากันไปนะอ่านไม่ออกนะฮะ ความหมายของชื่อเรื่องเนี่ยมันเป็นสีส้มต้นส้มนะ ขายได้ 1,600,000 เล่มนะ อันดับที่ 16 นะครับ Fairy Tail นะครับศึกจอมเวทอภินิหารนะครับผมเย่1,500,000 วะ530,000 เล่มนะฮะกูตกคณิตแล้วเนี่ย อันดับที่ 17นะครับผมกินทามะนะครับผมแม่งเอ้ยทะลุไปทุกเรื่องเลยนะฮะ แม่งเอ้ย ผมไม่ค่อยดูเลยครับคือไม่ใช่ไม่ค่อยผมดูแค่ตอนที่ 1 ตอนเดียวอะแค่ครึ่งตอนอะผมเลิกดูเลย คือมันไม่ใช่แนวผมเลยผมไม่ชอบแนวฮามากนะผมชอบแนวต่อสู้ด้วยฮาด้วยนะครับผมเนี่ยคือแนวผมชอบแนวซับซ้อนด้วยนะซับซ้อนนะฮะแล้วก็ลึกลับเนี่ยลึกลับต้องมีอะไรที่ลึกลับแบบ วันพีซเนี่ยหนึ่งในดวงใจของผมเลยนะครับผม แม่งซับซ้อนชิบหายนะอาวุธโบราณนะแม่งผลปีศาจนะแม่งเกิดมาจากไหนหินไคโลแม่งมาได้ยังไงนะเรายังไม่ประวัติของตัวละครก็รู้นิดหน่อย รู้นิดน้อยนิดนะครับผมน้อยนิดเดียวนะครับผมอีก 20% นะครับอาจารย์โนดะเขาบอกว่า20 ปีข้างหน้านะจบนะครับแม่งเอ้ย10 ปีข้างหน้าจบนะครับแม่งเอ้ยกูคงแก่แล้วมีแก่แล้วนะ อันดับที่เท่าไหร่ลืม อันดับที่ 18ป่ะ18 อันดับที่ 18นะครับผม เอ้ยอันดับที่ 17นะฮะขายได้นะกินทามะนะครับขายได้ 1,400,000 เล่มนะฮะ รวม 1,460,000 บาทเอ้ย 60,000 เล่มดิเฮียเฮ้ยตั้งแต่พูดมาผมพูดบาทเปล่าวะ ถ้าพูดบาทก็ขออภัยนะฮะ อันดับที่ 18นะครับโรงเรียนคุกเนี่ยผมเรื่องนี้ใครไม่รู้ใครไม่เคยดูก็บ้าแล้วนะแม่งเอ้ย นมแม่งอย่างกับลูกเขาเนี่ยฮะ ขายได้ 1,410,000 เล่มนะครับผมอันดับที่ 19นะครับ เมจินคาวากุจิเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่เนี่ยเมใจเนี่ยอาลาดินเนี่ยผจญภัยเนี่ยครับผมขายได้ 1,340,000 เล่มนะครับผม อันดับที่ 20นะครับผม มันอ่านว่าอะไร แป๊บหนึ่ง มันอ่านว่าอะไรวะแป๊บหนึ่ง มันอ่านว่า World Trigger นะครับ ขายได้ 1,250,000 เล่มนะครับผม อันดับที่23 21เนี่ย23วะ อันดับที่ 21นะครับ อันไหนวะไหนอันดับที่ 11อันดับที่ 11นะครับผมเซเลฟนะแห่งจุดจบนะครับอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับผม ขายได้ 1,100,000 เอ้ย 1,190,000 เล่มนะครับผม อันดับที่10 20 22นะครับ บีบเทพมรณะนะครับผมขายได้ 1,120,000 เล่มแล้วก็ใกล้เคียงนะครับผม อันดับที่13นะครับ เอ้ยไม่ใช่อันดับที่23อาจินนะครับอาจิน สายพันธุ์มนุษย์นะครับผม อาจินสายพันธุ์มนุษย์นะครับผมมนุษย์นะไม่ใช่นะมนุษย์นะมนุษย์นะครับผมมนุษย์นะ1,110,000 เล่มนะครับผมแม่งมี111นั่นเลยนะครับผม อันดับที่24นะครับ อันดับที่24นะครับ มันอ่านว่าอะไรวะ มันอ่านว่าอะไร แป๊บนึงเนี่ย มันอ่านว่าอะไรวะ มันอ่านว่าอีไซนะอีไซนะอีไซ มันอ่านว่าอะไรวะ แป๊บนึงเนี่ย มันอ่านว่า โกนเล่นไม้นะครับผมไม่ลืมชื่อเรื่องได้ไงวะโอ้ เริ่มสมองเริ่มไปนะเอ้ยเมื่อกี้อันดับที่เท่าไหร่วะ อ๋ออันดับที่24เนี่ย Golden Mile ขายได้ 1,110,000 เล่มอันนี้อีกแล้วนะหนึ่งอีกหนึ่งอีกแล้วนะครับผม นะครับผม ต้องใช้เสียงแบบ มีอารมณ์หน่อยนะฮะ อันดับที่25นะครับ สุดกวนนะปวดร้านขนมนะครับผมเรื่องนี้ใครไม่รู้จักแม่งก็บ้าเลยนะครับผมเรื่องนี้นะครับผมจะบอกตรงว่าเรื่องนี้ตอนแรกมันไม่ได้เป็นอนิเมะนะครับ ตอนแรกมันเป็นโดจินนะครับผมโดจินนะครับที่เรื่องแบบ สะอึยสะอึยปับปับกันนะครับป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 ับกันนะผมเป็นเรื่องโดจินมันเรื่องนี้มันเป็นโดจินมาก่อนนะใคร ไม่รู้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะไปหามาดูได้นะครับผม แน่นอนนะครับก็ผมไม่รู้ว่ามันหรือไม่มันนะครับผมไม่เคยดูเลยเนี่ยเฮ้ยผมเคยดูดิดูแค่ตอนเดียวนะแค่เลิกเลยนะเฮ้ย25นะขายได้1,090,000 บาทไอ้90,000 เล่มนะครับผม อันดับที่26เนี่ยครับผม กลืนแป๊บโจโจ้นะครับข้ามศตวรรษเนี่ยผม การ์ตูนรุ่นพ่อรุ่นปู่เลยมั้งเนี่ยฮะเอ้ย ขายได้ 1,040,000 เล่มเนี่ยครับผม อันดับที่27นะครับผมต่อไปเลยนะครับยาวๆนะไม่อยากให้คลิปเป็นยาวเนี่ย ข้าคือฮีโร่นะครับอันนี้คือผมไม่รู้มันชื่อเรื่องหรือเปล่านะ ผมหาใน Google มานะครับผมแม่งเอ้ย ถ้าผิดก็ขออภัยนะไปหาใน Google มานะฮะ ข้าคือฮีโร่นะฮีโร่นะครับฟังดีๆฮีโร่นะครับผมนี่21อันดับที่21เนี่ยข้าคือฮีโร่นะฮะขายได้ 980,000 2,000 เล่มนะครับผม อันดับถัดไปเลย 28 อันดับที่ 28 นะครับผม ถนนนักสู้สู่ทีมบาสเกตบอลนะฮะ ภาพ2นะ มันเป็นภาพ2มันเขียนว่าภาพ2นะฮะ ข่าวได้ขายได้ข่าวพ่องนะขายได้ 938,000 เล่มนะครับผม อันดับถัดไปเลยนะครับ จะจบแล้วนะ อันดับที่ 29 นะฮะ มันอ่านว่าอะไรวะ ไม่รู้ดิ ผมอ่านไม่ออก มันอ่านว่าอะไรวะ ผมอ่านไม่ออก เฮ้ย ผมข้ามไปเลยกัน อันดับที่ 30 นะครับ อันดับสุดท้ายนะครับ อันดับท็อปของเราในวันนี้เนี่ยไม่ใช่แล้ว อันดับสุดท้ายอันดับที่ 30 นั่นเองนะครับผม ก็มีชื่อเรื่องว่า โยซึบะ หนูเด๋อจอมป่วนนะครับแม่งเด๋อจริงเหรอวะ ไม่รู้นะครับ ไปดูเองนะ ขายได้ เอ้ย เอาเรื่อง 29 นะครับ ผมไม่รู้ชื่อเรื่องนะครับลืมบอกว่าขายได้กี่เล่มนะครับ ลืมอีก เอ้ย ผมบอกไปแล้วหรือไม่บอกวะ ลืมอีกแล้ว ผมบอกแล้วกันว่า 934,000 เล่มนะครับผม อันดับที่ 29 นะ อันดับสุดท้ายอันดับที่ 30 นะครับ หนูเด๋อจอมป่วนนั่นเองนะครับ ชื่อแม่งกวนประสาทเหลือเกินนะฮะ 930,000 เล่ม เอ้ย 20 เล่ม 20,000 เล่มเนี่ย กูตกคณิตแล้วกูเว้ย โอ้ยมัน ปีไอ้ ไปฟังผลสอบนะครับ เกรดของตัวเองเนี่ยโคตรภูมิใจเลยครับเกรดหนึ่งนี่โอ้โหบาบาไทยเลย เกรดหนึ่งนี่บาบาไทยนะเกรดสี่มีตัวเดียวนะครับ 3.5 นะครับ มี2ตัวนะครับ เกรดสี่มีตัวเดียวนะโหภูมิใจมากเลยผม แม่งก็ดีไม่ตกไอ้ห่า ไอ้ห่าเอ้ย ก็ ช่วงหน้าจะเป็นคลิปอะไรมันจะเป็นข่าวสารอะไรนะครับผมจะเอามา ให้คุณผู้ชมฟังนะครับผม ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างที่ผมรู้มานะฮะ ไม่ใช่รู้ดิคือ เรียกก็รู้เถอะ ผมจะเอามาเล่าให้พวกคุณฟังนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมเล่าอะไรให้ฟังนะครับ เล่าอะไรนะฮะก็ส่งอะไรเว็บมาก็ได้ ผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็เล่ามาให้พวกคุณฟังชมกันนะ ความรู้และไร้สาระไม่มีนะครับ มีแต่สาระล้วนๆนะครับไร้สาระก็มีบ้างนะฮะ ก็สำหรับช่วงหน้านะครับจะเป็น คลิปอะไรจะเป็น10อันดับหรือมังหรือข่าวเมะนะครับผมหรือจริงหรือไม่จริงก็ว่ากันไปนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย